อ่านักนักเรียนเนี่ยเขาเดินตั้งแต่เช้าแล้วเมื่อตอนเช้าเขาก็เดินตั้งแต่เช้าปกติของเขา
ครับ
เช้า เป็นปกติของเขาก็เดินไปเดินมาสี่ห้าคน
ครับ
เขาเดินมาถึงจุดนี้อ่ามอเตอร์ไซค์อ่ะเขาก็วิ่งมาซ้อนมาคันเดียวซ้อนสองกันมาแล้วก็มาจอดต่อหน้าผม
ครับ
แล้วไอ้คนเออไอ้คนซ้อนก็ลงมา
ครับ
มาแตะไหล่เออคนที่สอง
ครับ
อ่าเรียกเฮ้ย เอาปืนจ่อหัวคนที่สองแล้ว
ครับ
อ่าไอ้คนที่สองแงะมาเห็นปืนปุ๊บก้มหัว
ครับ
ก็ไปโดนคุณครูนัดแรกไปโดนของไปโดนโดนคุณครู
ครับ
แล้วไอ้พวกนั้นก็สะบัดเบอร์วิ่งไปหรือไอ้คนที่โดนยิงอ่ะมันอยู่อยู่สุดท้าย
ครับ
เขาหันมาเลยก็ยิง
จริง
ยิงโดนแถวท้องอ่ะเลยร่วงไปแล้วเขาก็ซ้ำอีกนัดหนึ่ง
ท้อง
เขาพอแล้วนะสองนัดแล้วจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไอ้คนขับมาบอกไปยิงหัวมันให้ตาย
ครับ อืม
ไปอีกไปยิงมันอีก อ้าวตอนนั้นมันก็มาจ่อหัวยิงไม่ออก
ครับ
มาจ่อแถวคอหน้าอก
ครับ
ยิงอีกสามนัด
ครับ
ออก แล้วเขาก็เราผมก็บอกว่าเฮ้ยพอแล้วเลื่อนออกพุ่งอย่างนั้นน่ะตายแน่ๆเขามันก็เลยไปกัน
อืมลักษณะการแต่งกายเขาเขาเขาแบบว่ามีใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกเห็นตรงใบหน้าใบหน้า
ไม่มีเขาไม่เห็นหน้าครับก็ใส่ผ้าคลุมแบบนี้ครับนั่นน่ะ
ครับ
แล้วก็หมวกกันน็อกใส่
อืมมากันสองคน
ครับผม
ส่วนฝั่งนั้นมากันสี่ห้าคน
อ่าเขาเดินปกติเขาอยู่แล้วตอนสี่ห้าคนวันก็เป็นสิบ
ก็เด็กช่าง
ครับผม
ฝั่งนู้นก็ ก็
วังน
คือเป็นจังหวะที่ว่าเขาเอาปืนไปจ่อหัวอ่าคนคนที่สองแล้วคนที่สองก้ม
ครับผม ก้ม
กระสุนมันเลยไปเดินโดนครูใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมครูก็เลย
ก็เลยใช่ คุณครูกำลังเดินมากำลังเดินจะกลับเข้าโรงเรียนครับ แล้วก็ไปโดนคุณครู แล้วก็ไอ้พวกนั้นก็กระจายไอ้ไอ้ไอ้คนหลังมันจะวิ่งหนียังไงไม่รู้ ลากอยู่ไอ้ตรงข้างเสาไฟฟ้า
ครับ
แล้วก็ไอ้นั่นเลยเห็นแล้วก็ยิงโดนเข้าช่วงท้อง ช่วงท้องเขามันก็เห็นมันอยู่มันก็ซุดไปก็เลยโดนอีกนัดหนึ่ง ไอ้คนยิงอะพอแล้วแต่ไอ้คนขับมันยังไม่พอใจ
อืม
อ่าไล่ให้ไม่ซ้ำอีกมันก็เลยมาซ้ำอีกสามนัด
มอเตอร์ไซค์นี่เป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นอะไรสีอะไรพ่อ
ไม่ได้สังเกตครับ
มีติด
พอช่วงตกใจผมก็มองยืนมองมันยิง
ติดแผ่นป้ายทะเบียนไหม
ติดครับ
ติดใช่ไหม
น่าจะติดนะตรวจกล้องธนาคารได้ครับ
ก็คือกลุ่มกลุ่มที่ถูกยิงเนี่ยก็เดินประจำ
เขาเป็นนักเรียน
ครับผม
เขาเป็นนักเรียนเรียนเรียนตรงนี้
แล้ว
ไม่รู้ว่าสถาบันไหนผมไม่รู้แต่เขาไปอยู่แถวนี้เป็นปีแล้วครับเห็น
วัน
อ๋อเขาเดินอยู่แถวนี้ประจำ
อ่าประจำแล้วก็เดินขึ้นรถเมล์ไปไหนเขาก็ไปจะเป็นกลุ่มกัน
แล้วมอไซค์กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยเห็นมาแถวนี้มาก่อนไหมแล้ว
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
ครับ